สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Fail Channel ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ เราก็จะมาเล่น เกม Limbo ต่อนะ ถ้างั้นเพื่อการเสียเวลาไปเลย มา ก็ต่อจาก part ที่แล้วที่ผม มาตันอยู่ตรงเนี้ยนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องผ่านยังไงอะ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะพอรู้แล้ว รีบมาดิกองเวน มา ลากมา โอเค เอื้อ โอ้ไม่นะ กลับได้แล้วเมื่อกี้กลับได้แล้วก็ได้แล้ว เอาไม่ เดี๋ยวเขารีบมาที่กล่องโอเค อึ๊บดึง ดึงอืด อีด โอเคมาปุ๊บ โอ้ไม่ได้ว่ะ มาต้องรอกล่อง รีบลงมา please <laughs> ไปดันดัน รีบดัน ไม่ถึงว่ะ ว่าตาย มา เลย กล่องรีบลงมาดิโอเคเอากล่องเลยถึงว่าตาย เอามา โอเคมาละ ได้ละ โอเค ไปต่อ ข้างหน้า อะไรอะ ผีเสื้อ เดี๋ยว ลงไปได้ใช่ไหมโอเค ไปต่อ เอามาถึงแค่นี้ก็จบแล้วเหรอ เอายังไม่จบแฮะ เอ้ยเมื่อกี้อุตส่าห์เจอน้องสาวฮะ เขายังไม่จบว่ะ ยังไงเนี่ย ไม่นะไม่นะไม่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 โอ้ลวง ทำไม ไปโอเคได้วิ่ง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  ไปต่อ Let's go ใกล้จะจบแล้ว เอ้า เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นภาพหลอนเหรอหรืออะไร เมื่อกี้ยังเห็นคนอยู่เลยนี่ ไม่นะไม่นะไม่นะ โอเค เอ๊ะ What the Why วิ่ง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 อุ้ยเกือบ อู้เสียงโคตรดังเลยแล้วเสียงหน่อย โอ้ กูต้องทำไง โอ้ย ขึ้นเหรอ ขึ้น วิ่ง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  ไม่วิ่งฟ้า โอเคไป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  ไป เกือบ ก่อไว้ก่อน พอมันเริ่มลงแล้วขึ้น วิ่ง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 จอด เฮ้ยกอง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  อย่ามาดิ ยังไงเจอ เฮ้ย กินนั่นแหละสวย ต้องไปต่อใช่ไหมนะวิ่ง ไปต่อ โอเคมาไป โอ้ ต่อไปก็ขึ้นบันไดสินะ เอา โอเค ไต่บันไดแป๊บ แล้วก็โยกคันโยกนี่สินะ นั่นอะไรอะขาวๆ หมุนย้อนกลับนะ โอ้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  โอเคตายกันไป ต้องรอจังหวะแป๊บหนึ่งแล้วก็โดด ไม่ได้วะ ทำไงวะ ไม่ไหวอะ ทำไงวะ เอ่ม
One hour later.
โอเค คิดว่าพอเดาออกอะ โอเคได้แล้วโอ้ แล้วก็ต้องรอจังหวะอีก ประมาณเนี้ยโอเค มาละ ดอทโอเค สวิตช์อันนี้ทำอะไรได้อีกอะ กดแม่ม ดึง โอเคเก็ตละ ปึ๊บ เดี๋ยวจะว่าไปมีโซ่นี่ นี่โซ่ รอจังหวะ มาถึงประมาณนี้แล้วก็ดึง แล้วก็โดด แล้วก็โดด โอเค แล้วก็สับสวิตช์ เย่ แล้วก็ไป เฮ้ย <laughs> กูจะทำได้นะชิบหายแล้ว ต้องขึ้นไหมเนี่ย มันมืดไปอ่ะ โอ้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  ลวง ลื่นนะเมื่อกี้ ใช่ เกมนี้มันก้มหลบไม่ได้ดีกว่า ชนะละ โอเคเกือบร่วง โอ้กลับไป อะไรกัน ปึ๊บ โอเค เอาก็ไม่บอกมันมีไฟฟ้าอ่ะ โอ้ แย่ว่ะ หวังว่ารอบนี้กูจะได้นะ ปุ๊บ โอ้เกือบไป สับคัทเอาท์ โอ้โอ แย่แล้ว มันหมุนแล้วแล้วรอบนี้มืดด้วย รอดยาก ต้องอยู่ในแสงไว้เสีย ต้องอยู่ในมุมที่เห็นได้ยังไงยังไง โอเคขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้ หินมันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้มีไฟฟ้าด้วย ชิปหายของจริงแล้ว โอ้ my god <laughs> Oh my god ได้อยู่เว้ย รีบมาไฟ โอเคไปตรงนู้นเนาะ โดด ได้อยู่ วิ่ง โอ้ โอ้ยใกล้จะไปตรัสรู้เป้าว่าตรงนั้นมันมีไฟฟ้าอ่ะ เฮ้ยเอาไม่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  โอเค เอาไม่ไม่ไม่ เทคที่34นะครับผมตอนนี้ เริ่มเทคใหม่โอเค โอเคตัดไปเทคที่35เลย โอเค รอบนี้เราต้องวิ่งไปถึง ก่อให้ได้ต้องก่อให้ได้เออ โอเค ตรงนั้นมีไฟ หรือว่าข้างล่างวะ น่าจะเอาไว้ยืนข้างล่างนั่นแหละ ยังไงซะไอ้ตรงที่มันมีไฟฟ้าก็ก่อไม่ได้อยู่ดีอะ โอเค ยืนได้เนาะ โอเค ยืนได้ว่ะตรงเนี้ย ไปต่อ จบหรือยัง จบหรือยัง จะจบหรือยังเกมเนี้ย ยังไม่จบอ่ะ โอ้ puzzle ใหม่ เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ ยังมีกี่ฉาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ยังเหลืออีก 7 ฉาก กับ puzzle ใหม่ ทำยังไงอะ ว้าว ปืนกลเหรอ ถ้างั้นเอาไว้ part หน้าแล้วกัน นึกว่าแต่ part นี้จะเล่นให้จบได้ ถ้างั้นเอาไว้ part หน้า ได้อีก 2-3 part อะ กว่าจะจบเกมเนี้ย ถ้างั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ